ฮัลโหลเอาละผมมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ได้เกมใหม่มานะฮะเกมนี้มีชื่อว่า ชื่ออะไรลืม เกมนี้มีชื่อว่า Party Animal นะฮะ ซึ่งเป็นเกมก็ออกมาได้ยังไม่ครบปีนะครับผมเกมนี้ แต่ว่าคือผมเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคือไม่ออกมาแล้วผมยังไม่มีตังค์เนาะแล้วผมก็ได้จัดเกมนี้มาในวันนี้นะฮะผมแล้วก็เราจะมาเล่นพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูเออไปไปไปหมวดสอนเล่นก่อนเนาะไป let's go ไป
Welcome to the research facility. All your behavioral data will be videotaped for further research.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์อะไรวะ อ่านไม่ทัน ข้อมูลผู้ทำของนะครับ
Please follow the instructions throughout the process.
เปิดปฏิบัติตามคำสั่งของตลอดรายการกระบวน เออชิวเหมาไวมาก
Just so you know, during the experiment, if you get your head squashed by the door, the insurance company just can't care less about it.
ในระหว่างการทดลองหัวของเธอจะ ถูกประตูประตูประตู บีบ บริษัทประกันภัยจะไม่สนใจ เธอ
Now, little pup,
ตอนนี้เ จ้าหมาน้อยมาทดสอบทักษะการสังเกตกันดีกว่า
let's test your observation abilities. Take a look around.
ลองมองไปรอบๆสิ
Nice. Let me just uh, open this cage for you.
ดีมาก ฉันช่วยเปิดทางให้เอง เดิน A D W H ไอมุมกล้องมันแปลกๆนะ
Illegal intrusion detected. Releasing Terminator three thousand.
It was rejected เฮ้ย มีแมวเดิน ตามวิ่ง
Terminator three thousand activated.
วิ่งเลย
Defense system now online.
เราป้องกันออนไลน์แล้ว
Oh, Mad Cat is here. Run!
กดชิปเพื่อวิ่ง
Phew.
โอเค
Take some time to catch your breath.
แล้วมีหลอดเติมเอาเอาติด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 
See that uh, wee thingy that just popped out?
มีหลอดเติมไม่ได้ด้วย เฮ้ย
That is the...
โอ้นี่มันโอ้นี่มันตัวเรานี่นะ
Next up, you need to make a jump to the right side.
โอ้ เอาเอา เอา
A little run-up will make you jump further.
ปีนได้ไหมปีน ได้ไหมปีนได้ปีนปีนชึบชึบชึบฮึบเอ้ยปีนได้ป่ะโอ้ยยังแจ่มเลย นี่
See that uh, cube thingy over there?
นี่ ฮึบ
Pick it up and bring it to the pressure sensor outlined in yellow.
ฮึบ นี่เฮ้ย ชึบ
Oh, and keep away from the glass case in the middle.
กดซ้ายค้างเพื่อยกก้อนลูกบาศก์
Oh, huh, you broke it.
อ๋อเนี่ย มา
Bye-bye to your next month paycheck.
ตึ๊บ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 ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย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 เอาวางวางเออวางเออได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาอมยิ้มไปด้วยเผื่อข้างหน้ามีอะไรเอาแต่เบยเบยเบยฮึบโดดฮึบโดดเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ไอ้เฮ้ยเอาคุณเคลี้ยงนี้ทำไมเนี่ยอ๋อกดที่ ขวาเป็นการเคลี้ยงเหรอ
See that uh, lever thingy?
นี่อะไรอะ สับคันโยก
Just pull it to close the door.
ฮึบฮึบ
Come on, give it a go.
สวยเฮ้ยยิงเปิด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 เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้ละเฮ้ยเออยิงขึ้นมาเอ้ยได้ละอ่าอย่าลืมอมยิ้มมันต้องอมยิ้มไปด้วยเผื่อข้างหน้ามีอะไรอีกแล้วเหรอ
Now lift this uh, white cube thingy and throw it across the gap.
เคลี้ยง อมยิ้ม โอเค ฮึบกดคลิกขวาเพื่อทำการโยนลูกบอลฮึบเอ้ยเอ้ยโอ้ถือแขนเดียวไม่มีแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบได้แล้วยกยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเอาไปยกให้อัตโนมัติแบบโยนเอ้ยได้แล้วได้แล้วหยิบขึ้นมาโยนก่อนโยนก่อนฮึบอืมฮึบฮึบอ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยฮึบวิ่งโอ้เฮ้ยเอามันถือไงอะไอ้มันอ๋ออ้าววัดอยู่ดีๆก็วางเองเฉยเลยชึบอ่าได้แล้วได้แล้วฮึบอ่าโอเคเอาอย่างนี้มาฮึบฮึบฮึบอ่า <laughs> รู้สึกเวียนหัวชาร์จวิ่งอ่ะจับโอ้เอาใหม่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 ฮึบอืมโอ้ฮึบฮึบอ๋อโอ้ยโอเคฮึบชึบเอาหยิบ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 เออได้ละเวียงเอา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 ทิ้งไงวะเนี่ยเออโอ้โหโยนโคตรแรงชึบฮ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 ึบเอ้ยโดดได้แล้วโดดได้แล้วหยิบขึ้นมาเฮ้ยข้างหน้ามีประตูเตะ
Attention to all security guards.
เตะเตะอืมเอามีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Illegal intrusion detected in the monitoring room.
หยิบอาวุธก่อนเออเอาโยนไปแล้วโอ้ยอือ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 เอ้ย
Okay, now drag the lizard onto the pressure sensor.
โคตร แรง ไป เราเอาอันนี้ไปด้วย
Well, what you waiting for?
โยนใส่ มัน
Come on and throw some punches.
เออ อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Let's see what you got.
โอ้อะ เออโดนต่อยเอ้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 ยเหมือนเห็นเด็กต่อยกันอะเอ้ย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 ได้ละเอามา นี่โอ้โหยก
This fella looks just like you.
ยกเลยไป ไหนวะ
He is Nemo La Tesla.
ทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้สรุปถืออมยิ้มมาไม่ทำเพี้ยอะไรเลย
Now, little pup,
ฮึบ
climb that net over there and get to the next room.
ฮึบ อะไรอะ เจ้าหมาน้อยเจ้าต้องปีนขึ้นกด spacebar ฮึบฮึบฮึบอะไรวะกด spacebar อย่างเดียวแหละฮึบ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 อ้าวยังไงวะฮึบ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  <laughs> ขึ้นไงวะเนี่ยอ๋อกด spacebar ค้างไว้ในขณะจับจับตาข่ายจับตาข่ายไว้แล้วก็กด spacebar ค้างอ๋อโอเควัดวัดวัด ฮึบฮึบอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองโอเค ก็ดูเล่นไม่ยากนะ
Attention to all security guards. Illegal intrusion detected in the power room.
แต่เราอาจจะไม่แน่ก็ได้นะ
เฮ้ยเอ้ยโดนหนีบโดนหนีบโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Don't fret. You can climb back up from the ladder on the left.
ออกไป ไม่ได้ ต้องขึ้นข้างบนอย่างเดียว ฮึบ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 เออโอ้ยขึ้นยากเหลือเกิน นี่อันนี้ต้องชาร์จแล้วโดดโอ้ยดีบดีบมันดีบกูมันดีบมันดีบอ่าเออเอาใหม่เอาใหม่ฮึบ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 น่ารักเห็นแล้วน่ารักเออตกตกฮึบเอ้ยได้แล้วเฮ้ยทำไงอ่ะต้องกดฮึบกดก่อนกดก่อนฮึบฮึบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเออขึ้นยังไงวะไม่ได้ไหมไม่ได้อยู่ฮึบโดดเอ้ยอันนี้ก็โดดได้โอ้โดดได้หมดนี่มา สวยดิอ่าแล้วอ่าแล้วโอ้โหสเต็ปนี้เทพเทพจัดเทพจัดแล้วโอ้โดนหนีบโดนหนีบเฮ้ยเอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ไป
See that shovel?
เฮ้ยโอ้โหพั่วพั่วพั่ว
Just take it.
หยิบพั่วก่อนหยิบพั่วก่อนข้างหน้าต้องมีอะไรกูตีเล่นแน่นอนอ่า
Attention to all security guards.
สบายใจแล้วอ้าวติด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 
Illegal intrusion detected in the monitoring room.
อ่า
Oh, snap.
อุ้ยอุ้ย
A lizard duo there.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ไงโอ้โห double kill
If you want to pick up an enemy,
Organism
เจ๋ง
don't
verification failed.
จัด
forget to drop the shovel first.
อันนี้อะไรอ่ะต้องกด F อ๋อกด F เพื่อเพื่อปล่อยชึบโอเค
Organism verification successful.
เก็บกันเก็บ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 ฮึบโอเคได้ละไป ได้ <laughs> ไปถึงกันนะ
Illegal intrusion detected.
วิ เป็นอะไร
Releasing Terminator six thousand.
ไปแล้วเอา recharge recharge เติมไม่น่าไวเหมือนกันนะ
Terminator six thousand activated.
ชึบ
Defense system now online.
นี่เป็นไงท่าวิ่งชึบ
Another mad cat.
เฮ้ ย
Move those little leggies and run for...
<laughs> เดินถือไปเลยก็ตีไปด้วย
Run faster, faster.
อ๋อเสียดายฮึบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมวแมวอย่าพึ่งอ้า <laughs> แมวตีเฮ้ยไอแมวมีแมวด้วยเหรอ
Illegal intrusion detected. Releasing Terminator six thousand.
วิ่งดิรอ อะไร
Terminator six thousand activated.
อ๋อ ฮึบ
Defense system now online.
อ๋อฮึบเอ้าฮึบฮึบโดดโดดเร็วโดดเร็วเอออ๋อหนีแมวหนีแมวฮึบโดดโดดดิเออโดดโดดโอ้ยอ่าอะไรวะ เอ้าเปิดมาแมวมาเลยเหรอโอ้
Terminator six thousand activated. Defense system.
วิ่ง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 อุ้ยชึบอุ้ยรอดรอดรอดฮึบฮึบโหแมวมีไอพ่นว่ะแมวมีไอพ่นว่ะแมวมีไอพ่นว่ะขึ้นดิขึ้นขึ้นดิลูกเออขึ้นขึ้นอีกโอ้ยรอดโอ้ยรอดแล้วเย้ฮึบ
Now evaluating.
เอา เปิด
The overall I Q score is
ชิบ เปิดดิเปิดเปิดเปิด
one,
เปิด
seven, three.
เอออ้าวเปิดไม่ออก
Okay, little pup. I guess your I Q is just fine. See that lever over there?
เฮ้ย
Come on, give it a go.
สวัสดีเพื่อนหมา โยโย่สวัสดีเพื่อนหมาชึบเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบเฮ้ยอ่า
Pull it, then take a leap. I've got some dog cookies for you.
จะมีคุกกี้สำหรับน้องหมามาให้อะไรอะให้โดดเหรอไม่หย่อนขยะลงไปฮึบฮึบจึ๊บโอ้ยหนักเตะแม่งใช่ไหมไม่ใช่เหรอฮึบฮึบเฮ้ยเออแล้วลงไปวู้ฮู้อุ้ยโอ้โหเปิดมากูก็โดนถีบเลยเฮ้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 ยอืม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 มานี่มานี่มานี่อ้าวมานี่เลยมานี่เลยนี่เลยเออโอ้โอ้มาถีบมาถีบโอ้ยโอ้โอ้ยโดนทุ่มโดนทุ่มเฮ้ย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 ยังไงจู้วิ่งกันวิ่ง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 เฮ้ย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 เอาเอาเอาเฮ้ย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 ตีตีเออ <laughs> ตียากมากเออเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ยโอ้ยโดดโดดทีโดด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 อืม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 หมัดหมัดล้วนๆหมัดรุ่นรุ่นโอ้ยมาสวนมาสวนเจอมาสวนเข้าไปสวนเข้าไปแต่คุณน็อกอืออุ้ยหมัดสวนเลยฮึบไหนละนะฮึบเอ้าเฮ้ยหมัดสวนหมัดฮุกหมัดสวนเอ้ยหมัดสวนหมัดสวนต่อยโดนอะไรวะเนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอออ้าวโยนใส่มันเฉย นี่ เฮ้ย เออ บังเลยไม่ขึ้น เฮ้ย ไม่ขึ้น <laughs> ไอ้ทำอะไรวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะฮึบดู <laughs> โดดถีบ ไอ้ ฮึบฮึบ ฮึบ โดดถีบโอ้ย ไปนี่เลย อ้าววัดวัดอะไรวะโอ้ยเอออย่าสลบอย่าสลบ ลูกดอกอย่าสลบเออเออเออเรียบร้อย <laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปเล่นกันแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเราไปหาเกมด่วนกันเลยไป let's go มาแล้ว เลือกตัวเลือกตัว พี่ดักพี่ดัก นี่เฮ้เออตัวนี้เลย มาแล้วครับ let's go โอ้เฮ้ย เอ้ยไม่ให้ไปไม่ไปเออ มาดิ เฮ้ยแล้วก็โดดถีบ เฮ้ยโอ้โหเอ้ย อันนี้อ๋อนี่ช่วยกันโอ้โหกูก็โง่ตั้งนาน เอ้ยไม่เคยเล่น เอาไปดิเอาเอาขอโทษขอโทษ เฮ้ย เฮ้ยจับดิจับเออได้แล้ว ไอ้ยิงหมูไปด้วยเหรออ้าวหาย โอ้ยจับตัวอะไรเนี่ย ฮึบ โอ้เฟียงธรรมดาก็ไม่ได้กูเอ้ยอย่าเอากูไป โดดถีบแม่งเลยโอ้ เอาหมูไปเอาหมูไป อ่ะกดละอ่ะเออยิง ปิ้วไปแล้ว อันนี้เฮ้ยเฮ้ยได้สองถังได้สองถังแล้วสองถัง สองถัง ฮึบฮึบไปเลยปล่อยเลยปล่อยตรงนี้แหละเอ้ยปล่อยสวย ฮึบเอาโดดโดดไม่ได้โดดไม่ได้เอ้ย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 โดดไม่ได้ โอ้ย ได้แล้วอีกถังหนึ่งอีกถังอยู่ไหน อีกถังอีกถังอยู่ฝั่งนู้น ฮึบ อ่ะเราไปฝั่งนู้นกันหมดเลยเหรอ ฮึบชึบฮึบอ่าอันนี้ก็สวยดิ อันนี้ฮึบอ่า เก็บถังก่อนให้เพื่อนมาต่อยกันเอง <laughs> เราก็ทำคะแนนยาวไป นะฮึบเออโอ้ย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 มาพี่ชิบะกูเออเออ ฮึดเอออ่ะทำคะแนนเดี๋ยวคนเดียวไอ้ฝั่งนู้นก็ตีไป ฮึบเฮ้ยถังระเบิดเอ้ย ถังระเบิดใครเฮ้ย ฮึบ ฮึบ เอ้ย เอ้า ฮึบ ฮึบดึงออกมาชิบสวยโอเค ฮึบ ฮะขอหนึ่ง ขออีกอันหนึ่งโอเคเฮ้ย เอ้ย ฮึบปล่อยเอาปล่อยไม่ลง ปล่อยไม่ลงลงไปเอออะไร ฮึบ เฮ้ยถังอะไรอ่ะ ไอ้ถังอะไรเอาถังเอาไปด้วยเอาไปด้วย เอาไปลงไปฮึบ เอากูไปด้วยโอ้โห เออโอ้โหเจ็บอุ้ยอุ้ยถังอะไรแรงจัง อ้าว พี่ยกยกพี่หมูลงไปเลยลงน้ำลงน้ำลงน้ำเลย <laughs> ลงน้ำไอ้แล้วโอ้ตกน้ำเรียบร้อย เฮ้ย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  ขึ้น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 ไอ้ลูกขึ้นเฮ้ยอย่าจมน้ำอย่าจมน้ำอย่าจมน้ำ อย่าจมน้ำ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ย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 โอ้เรียบร้อยโอ้ตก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไป วันนี้วันนี้เลยพี่ลิงพี่ลิงเออเอ้ยเฮ้ยแรงเยอะแรงเยอะเฮ้ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเออโอ้ยหืม พี่ลิงพี่ลิงโอ้ พี่ลิงพี่หมูโดนถีบ พี่ลิงโดนถีบเฮ้ยโหเฮ้ยโอ้ย step นี้ step นี้โอ้พี่เออ เรียบร้อย เฮ้ยพี่ลิง เฮ้ย เคลี้ยงไปเลยโดดพี่ดักพี่ดักพี่โอ้พี่หมู พี่หมูโอ้โห ลอยขึ้นฟ้าเลยเออจุบ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหนึ่งหนึ่งกับสามหนึ่งกับสามหนึ่งกับสามถีบเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยทีโอถีบไม่ได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งกับสามหนึ่งกับสามหนึ่งกับสามว่าไงอ้าวเจ้า เฮ้ย อ้าวเจ้า อ้าวเจ้าเฮ้ยโอ้โหตัวถีบ <laughs> อ๋อพี่ชิบะโอ้ชนะเฉยอ้าวแล้วกูเป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะประเด็น <laughs> เย้ อ๋อไม่ใช่ เอ็ม วี พี ไหมชนะฮัจจูฮัจจูโอ้โหโคตรนัวโคตรนัวแล้วที่ชิบะกูไปไหนเนี่ยเอาพี่ชิบะกูนอนหงายตูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวกูอยู่ไหนเอออ้าวโอ้ โอเคมาละตอนนี้เราก็จะเป็นน้องชิบะเหมือนเดิม พร้อม Yeah ready go ไปเรา เราต้องไปฝั่งนู้น แล้วก็ไปโดดถีบโอ้โหโดด ไม่ไปไม่ไปไม่ไปหรอกไม่ไปไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปไม่ไปหรอก เอ้าทำไมสีฟ้าไม่ได้ไปก่อนวะ ไม่รู้โดดถีบอย่างเดียว โอ้ยโดดถีบไม่โดนด้วยเอ้ยเออเอาโดดถีบให้เขาอีกกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ มานี่ มานี่มาเออ โดนต่อยโดนต่อยกากาศเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เออ เฮ้ยเออโอ้ตกเรียบร้อย เอ้าตายแล้วตายเลยเหรอโอ้เสียดาย อ้าวไม่ใช่เว้ยเกิดอยู่โอเคมา ฮึบ ไม่ เราโดนเราโดนแซง ทำไมทำไมทำไมทีมเรามันใส่ไม่ทันเลยวะ ยังไงมันเป็นยังไงบอกการหมอสิทำไมทีมเรามันใส่ไม่ทันเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาติดอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยนไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยก็โยนได้ เฮ้ย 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 สีน้ำเงินนำสีน้ำเงินนำสีน้ำเงินนำเราชนะเราต้องชนะเราต้องชนะเออเราต้องชนะเราต้องชนะไปไป โอ้โหโอ้โหเหนื่อยมากเออเฮ้ยโยนไม่ได้แล้วเฮ้ย เออโอ้โอ้ยผมว่าลำบากมากยกลูกใหญ่ลำบากมากเฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ยกโอ้ต้องลกลูกใหญ่ๆเออต้องลกลูกใหญ่ๆ เอ้ยวิ่งเอ้ย ต้องยกลูกใหญ่ๆ <laughs> อะไรวะน่ะเฮ้ยหลบดิหลบโอ้โห ไอ้เพื่อนบ้าเอ้ยเฮ้ยได้แล้วอุ้ยตามทันแล้วตามทันแล้วโอ้ไม่ทันละสภาพนี้ เออเอา เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทีมกูเหลือสามคน เออหยิบได้ปะ อ๋อ อันนี้เออได้แล้ววันนี้เฮ้ย เออเออ วันนี้มันเออ อ่าฮะ เอาตี เออโอ้ตีไม่โดน นี่ได้อาวุธแล้วได้อาวุธแล้ว <laughs> อ้าวตายลุยตายลุยเหรอเฮ้ยเออเฮ้ยไม่ไป ไปมาดิมาฮึบ เออ อ่ะเฮ้ยฮึบ เออเฮ้ยไปไม่ไปหรอกไม่ไปไม่ไปฮึบเออ <laughs> ทีมกูต้องชนะเอาดิ มา มาเลยอ้าววัดวัด ฮึบ เอออ้าวทีมกูนี่มาไม่ใช่ทีมกูอยู่นู่นฮึบเอ้ย เฮ้ย โอ้ยโทษโทษเพื่อน <laughs> ตีเออตีไม่ไปไม่ไปตัวกวนตัวกวนตัวกวนเฮ้ยโอ้โหมันโดดทีว่ะโดดทีว่ะตัวกวนเออ เฮ้ยโอ้ล้ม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  ไม่ไป ทีมกูต้องชนะทีมกูต้องชนะเอาดิ อ๋อเพื่อนฉลามเพื่อนหลามเพื่อนหลามเพื่อนหลามไปเลยฉลามเออไม่ไปเอาโทษโทษโทษ <laughs> เฮ้ย ไม่ไปหรอก เออตกไปดิตกไปตกตกไปเออแลสวยเอาเพื่อนกูก็ตกด้วยเออ เออสวยอ่ะเฮ้ยเออไม่ไป ทีมต้องชนะทีมต้องชนะต้องไปเอายิงมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ย เออไปเลยเฮ้ยเออไม่ไปเป็นไงล่ะโอ้โห <laughs> เฮ้ยลูกระเบิด ลูกระเบิดมาจากไหนวะอ๋อ ไปมาดินายทีมเข้ามา นายทีมเข้ามาตบให้หมดตบให้หมด <laughs> มีอาวุธดีมีอาวุธดีตบให้หมดเลยตบอ่าเพื่อนกูเฮ้ยโทษโทษโทษอุ้ยโทษ ไม่ไปตบเลย <laughs> อ่าฮะตบดื้อเฮ้ยเฮ้ยไม่ไปหรอกเออไม่ไปไม่ไป เออไม่ไปตกไปเลย โอ้ยโอ้ยตบเพื่อนเหรอตบเพื่อนเหรอตบเพื่อนกูเหรอเอาเพื่อนกูเหรอไปดิ เลยเอาเพื่อนกูเหรอเออโอ้ยโอ้ยตีโดนระเบิด โอ้ล้มล้มคู่เลย เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเอา ฮึบฮึบอ่าเข้ามือแล้วอันนี้แหละ ฮึบ โอ้ย ตี อ๋อถึงว่าหายไปไหนกันหมดอยู่นี่นี่เอง เออเออตี เอาติด <laughs> ติด มันติดมันด้วยติดมันด้วยเอ้ยเอ้ยชนะเว้ย <laughs> เป็นไงล่ะ ความยุติธรรมไม่มีอยู่ในเกมครับผมบอกเลย <laughs> โอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปวิดีโอนะครับผมแล้วกดอย่าลืมกดเปิดการแจ้งเตือนช่อง GS POPPY สำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ขอคนละหนึ่งติ๊กกดติดตามช่อง GS POPPY ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันคราวหน้าครับ